สวัสดีครับ วันนี้พันธกิจนิมิตไทยขอพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมมาพบปะพระเจ้าพระเจ้าและคริสตจักรที่สถานประกาศขุนค้อนนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านขุนค้อน ตำบลเมืองงายอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับเชิญที่ด้านในเลยนะครับ ครับคริสตจักรของพระเจ้าก็อยู่บนที่สูงนะครับนะฮะเดินต้องออกกำลังกายนะครับ ได้กำลังกายสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พระเจ้าพรครับดีใจวันนี้มาได้เยี่ยมอาจารย์นะครับนะ
สวัสดีครับ
ครับขอแนะนำให้นะครับท่านผู้ชมรู้จักพระเจ้านะครับอาจารย์สมชายอาแลนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นพระเจ้าสีบานบุกเบิกสถานประกาศนะครับที่นี่คือ
เป็นสถานประกาศนิมิตไทยขุนข้อนนะครับอยู่ที่ตำบลเมืองงายอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
ครับเชิญเลยครับ
ครับนี่เป็นห้องประชุมนมัสการพระเจ้านะครับ
ครับผม
ครับอาจารย์ช่วยแนะนำให้เรารู้จักนะครับอาจารย์แล้วก็คริสตจักรที่นี่นะครับแล้วก็สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับนะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้รับทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆของคริสตจักร
ตัวผมเองผมชื่อสมชายอาแลนะครับรับใช้อยู่ที่สถานประกาศแห่งนี้ มาเป็นเวลา 4 ปีครึ่งนะครับก็มีสมาชิกอยู่ประมาณ 25 คน นะครับสำหรับที่นี่นะครับ โดย ทั่วไปนะครับ ชอบถ้าเป็นช่วงปกติทุกวันพี่น้องอาจจะไม่อยู่ บ้านนะครับเพราะว่าพี่น้องต้อง ไปทำไร่ทำสวน อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องจะอยู่ก็คงจะเป็นช่วงวันอาทิตย์นะครับเมื่อมีการนมัสการเขาก็จะมา สถานที่ตรงนี้แล้วก็มาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกัน แต่เนื่องด้วยปัญหาก็คือโควิดในช่วงนี้ เราไม่ สามารถที่จะมาร่วมนมัสการพระเจ้าร่วมกันได้ที่นี่ ก็เลยใช้สื่อออนไลน์เป็นสื่อกลางในการนมัสการพระเจ้า ด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณทางองค์กรที่ได้มาเยี่ยม สถานประกาศของเราที่นี่ด้วยก็ขอขอบคุณ อาจารย์ด้วยนะครับ
ครับผมทราบว่าที่นี่เป็นคริสตจักรของพี่น้องชนเผ่านะครับเผ่าอะไรครับอาจารย์ที่นี่
เป็นพี่น้องชนเผ่าลาหูครับเป็นชนเผ่าลาหู
ครับ
ครับโดยรวมเราจะเน้นประกาศที่พี่น้องชนเผ่าลาหูก่อนนะครับแล้วก็ยังมีพี่น้องคนพื้นราบอยู่อีกส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนี้นะครับ ก็จะถัดจากหมู่บ้านนี้ลงไปอีกประมาณสัก100 เมตรก็จะเป็นพี่น้อง คนพื้นราบนะครับที่จะอยู่ร่วมกันตรงนี้ด้วยครับ
การรับใช้พระเจ้าที่นี่มีอุปสรรคปัญหาอะไรไหมครับอาจารย์
ก็มีบ้างครับแต่ว่าเราก็ขอบคุณพระเจ้าก็สามารถที่จะผ่านไปได้ก็คือหนึ่ง เรา สถานที่ของเราตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะ นำคนเยอะๆเข้ามาหรือว่านำคนเชื่อใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมเพราะว่าเรามีสถานที่จำกัดนะครับแล้วก็เนื่องด้วยสองก็คือปัญหาโควิดที่ได้เข้ามาก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนในการประกาศของพระเจ้าออกไปได้นะครับก็เลยต้องการอยากให้พี่น้องได้อธิษฐานเผื่อ
อืม
สถานประกาศของเราที่นี่ด้วยครับ
ครับอธิษฐานเผื่อเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เรื่องของ ที่ดินนะครับเพื่อเราจะได้มีสถานที่ที่กว้างกว่านี้นะครับเพราะว่าที่นี่เป็นอาคารเช่า นะครับเราเช่าของพี่น้องสมาชิกที่นี่นะครับ
ครับผม
ก็เลยต้องการอยากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อเรื่องเกี่ยวกับที่ดินแล้วก็เพื่อจะสร้างอาคารคริสตจักร ขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องหลายๆท่านได้ร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกันได้ร่วมออกประกาศ พระนามพระเยซูด้วยกันนะครับเพื่อจะนำคนเข้ามา ในโบสถ์มากกว่านี้ครับผม
ถ้าเป็นที่ดินเนี่ยอาจารย์เป้าหมายนี่ ประมาณสักกี่ไร่ครับหรือว่าอาคารเนี่ยประมาณงบประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ถ้าเป็นที่ดินก็ ไม่น่าจะเกินสัก3ไร่นะครับถ้าได้สัก2ไร่ก็ยังดีนะครับก็แล้วแต่ น้ำพระทัยของพระเจ้านะครับถ้าพระเจ้าประทานให้ ถ้าได้สัก2ไร่ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็อาคารเราก็ต้องการ ในงบที่ประมาณ 3-4 แสนประมาณนี้ครับอาจารย์เพื่อเราจะได้สร้างโคนก่อน เพื่อจะใช้อาคารตรงนั้นเป็นเพื่อที่จะสร้างคน ให้ร่วมรับใช้กับพระเจ้ามากขึ้นครับ
ครับแสดงว่าที่ดินก็อย่างน้อยก็สัก2ไร่นะครับพระเจ้าเมตตาแล้วก็
ครับผม
อาคารก็สร้างขึ้นมาอาคารในราคา 3-4 แสนบาทก็
ครับผม
น่าจะโอเคแล้วนะครับนะ
ครับผมก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งแหละครับอาจารย์หลายสิบปีเหมือนกันเพื่อจะสร้างคนให้ขึ้นมา เป็นสาวกของพระเจ้าให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับกว่า
ครับครับ
ตอนที่มีอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราสร้างคนสร้างผู้รับใช้ขึ้นมาใหม่ๆได้ก็จะทำให้อาคารเนี่ยค่อยๆขยายไปได้ครับ
ครับเป็นการเริ่มต้นนะครับนะ
ครับผม
เพื่อที่จะขยับไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณพระเจ้าอาจารย์เราใช้พระเจ้าที่นี่มีทีมงานไหมครับอาจารย์
เรามีทีมงานอยู่4คนครับเรามีทีมงานที่จะมาร่วมรับใช้ด้วยกันที่นี่4คน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เพิ่งเรียนจบ จากศูนย์อบรม ศูนย์พัฒนาอบรมขององค์กรนิมิตไทยเราแล้วก็เพิ่งรับใบไปเมื่อวันก่อนนี้เองครับ ครับผม
ครับขอบคุณพระเจ้านะครับนะ ก็เท่ากับว่าที่นี่นะครับอาจารย์ก็ มี เป้าหมายในการประกาศและการสร้างสงฆ์เป็นหลัก
ครับผม
นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยตรงนี้ก็เช่าเขาอยู่ก็ต้องการที่จะมีที่ดินแล้วก็มีอาคาร นะครับที่จะรวบรวมผู้คน
ครับผม
นะครับนะ
ครับ
ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมก็อยากจะนำนะครับนะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้รู้จักนะครับได้อธิษฐานเผื่ออาจารย์นะครับนะ
ครับผม
ว่าพระเจ้าจะมีช่องทางหรือหนทางใดที่จะอวยพรอาจารย์แล้วก็อวยพรคริสตจักรแล้วก็ชุมชนขุนค้อนนะครับชุมชนนี้มี เรียกว่าเนี่ยมวลชนหรือประชาชนเยอะไหมครับที่นี่อาจารย์
ก็ในชุมชนที่นี่นะครับเฉพาะพี่น้องชนเผ่าเนี่ยก็จะมีอยู่85หลังคาเรือนครับผม
ครับ85หลังคาเรือนแสดงว่าน่าจะมีประชาชนมากกว่า300
ครับผม
ครับผมแล้วหมู่บ้านที่ล้อมรอบนี่เยอะไหมล้อมรอบ
ก็ล้อมรอบก็มีเยอะเหมือนกันครับอาจารย์มีเยอะเหมือนกันครับผม
ส่วนมากเป็นคนเรียกว่าเนี่ยนับถือศาสนาไหมหรือว่านับเป็นยังไงครับที่นี่ความเชื่อ
ก็โดยส่วนมากนะครับพี่น้องที่นี่ก็ยังนับถือศาสนาผีอยู่นะครับ
ผีนะครับ
เขายังถือผีอยู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็น ศาสนาพุทธอยู่อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็ ที่นี่ก็แสงสว่างของพระเจ้าพระเยซูคริสต์นะครับความรอดก็ได้มาถึงที่นี่แล้วนะครับนะ
ครับ ครับผม
ก็ เอาเป็นว่าผมจะนำเรื่องราวเหล่านี้ไปประชาสัมพันธ์นะ
ครับผม
ให้ผู้คนได้รู้จักอาจารย์รู้จักคริสตจักรแล้วก็มีพระใจอธิษฐานเผื่อ
ครับผม
ขอการเยี่ยมเยียนจากพระเจ้านะครับ
ครับผม
นะ ก็อาจารย์ครับผมขอตัวก่อนนะครับอาจารย์นะประมาณนี้นะครับนะพระเจ้าครับอาจารย์
ครับผม ครับครับ ครับพระเจ้าพรครับ